สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบกันวันนี้ในค่ำคืนของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เมื่อวานก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประเด็นร้อนที่มันเกิดขึ้นกับดูคาตินะครับเมื่อนักแข่งอดีตสิอดีตนักแข่งคู่บุญของทีมนั่นก็คืออังเดรียโดวิโซโซนี่ ออกมาระบายความอดอั้นตันใจออกมาแฉถึงรอยร้าวถึงต้นตอสาเหตุต่างๆทำไมเขาถึงออกมาจากทีมนี้ทำไมถึงไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันกับทาง อดีตผู้จัดการทีมของตัวเองนั่นก็คือทางจีจี้ดารินยานะครับ ซึ่งแน่นอนว่า นั่นก็คือเป็นปากคำฝ่ายเดียวของโดวิโซโซนะฮะเราไม่ทราบว่าทางผู้ที่ถูกพาดพิงถึงอย่างจีจี้ดารินยาเนี่ยจะออกมาตอบโต้อะไรยังไงหรือเปล่านะฮะหรือถ้าออกมาตอบโต้แล้วใครได้ข่าวอะไรก็เอามาแปะเอามาร่วม ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันเนาะแต่ที่ไม่ต้องรอในวันนี้ก็คือ เป็นความคิดเห็นจากบุคคลที่ใกล้ชิดทั้งคู่ใกล้ชิดทั้งจีจี้ใกล้ชิดทั้งโดวิโซโซ นั่นก็คือดานิโลเปตุชชี่นะครับนักบิดหมายเลขเก้าผู้ซึ่งก็เป็นอดีตนักแข่งของดูคาติเหมือนกันนะฮะแต่ เปตุชชี่ก็ไม่ต้องห่วงเขาหรอกนะฮะปีนี้ก็ไปอยู่ KTM Tech ทรี เพิ่งจะเปิดตัวนะฮะในสีเสื้อค่ายส้มไป เมื่อสักวันสองวันมานี้เองใช่ไหมฮะเออเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่โดวิโซโซนี่สิฮะคือ ยัง ไม่ทราบชะตากรรมเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะว่าจะไปเสียบแทนมาร์คมาเกสตามข่าวลือหรือเปล่าหรือว่าจะต้องรอแล้วเจอกันใหม่ใน ปีหน้าซึ่งปีหน้าก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ยาวไกลอยู่เรายังไม่รู้ว่าเขาจะ มีเส้นทางจะไปทีมไหนยังไงได้นะครับ แต่ในวันนี้เปตุชชี่ออกมาพูดถึงในบางส่วนบางแง่มุมที่น่าสนใจผมก็จะ พอพูดไปถึงประเด็นไหนผมก็จะหยิบยกเหตุผลมานะครับเอาที่เป็นเหตุผลที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ยกมาอ้างอิงทุกคนจะได้เข้าใจกันถ่องแท้ไปอีกทีนึงแล้วก็ช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาวิเคราะห์ถึงอนาคตของนักแข่งร่างโย่งหมายเลขเก้าคนนี้ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในสีเสื้อ Tech ทรี KTM เนาะ ในส่วนของทางอดีตกุนซือนะครับจีจี้เนี่ยทางทางเปตุชชี่เขามอง บิ๊กบอสหนวดงามคนนี้ว่าอย่างไร เขาก็มองว่าบุคลิกส่วนตัวของจีจี้เป็นคนที่เรียกว่าทุ่มเทกับงานนะฮะคือทำงานอาจจะ อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อย friendly ทุกคนคืองานเป็นงานจริงๆอะทุ่มเทขนาดนั้นจริงๆทุกคนเคยเจอคนประเภทนี้ไหมครับที่อาจจะที่จริงไม่มีอะไรหรอกนะแต่อาจจะเหมือนไม่ค่อยคุยไม่ค่อยอะไรมองดูอาจจะเหมือน เอ๊ะเขาเคืองเราหรือเปล่าเขาอะไรทำนองนั้นนะจีจี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ใครที่ดูแกมาอย่างยาวนานจะเห็นบุคลิกนะฮะ คือถ้าเกิดว่ายกจีจี้ไปเทียบกับลุงเดนะฮะอดีตกุนซือของซูซูกิเรียกว่าโอ้นะ เรียกว่าคนละขั้วกันเลยลุงเดจะเป็นสายเกรียนๆฮาๆหน่อยนะฮะ ก็เรียกว่าคุยกับนักแข่งกับทีมงานยังกับลูกกับหลานเลยทีเดียว แต่ในขณะที่จีจี้เนี่ยคือ <coughs> อาจจะเนียบไปนิดนึง ในส่วนของตรงนี้ก็เลยเลยมองให้ว่าสถานการณ์มันอาจจะดูทำให้ตึงเครียดทำนองนั้นใช่ไหมครับแต่ในส่วนของตัวเขานะครับเมื่อถูกถามว่าเอาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านอกเหนือจากเวลางานแล้วเนี่ย เวลาข้างนอกเนี่ยคุณมีความสัมพันธ์ยังไงกันบ้างคุณคุยกันบ้างไหมล่ะแน่นอนฮะเปตรุชชี่บอกว่าเขาก็ส่งข้อความอวยพรในวันคริสต์มาสให้กันและกันอยู่อ่านะครับในตรงนี้ แล้วก็ก่อนจะมาเนี่ยจากมาก็คือทางเปตรุชชี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะหมักไวน์สักสองขวดเนี่ยไปให้จีจี้ชิมว่างั้น <laughs> จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจีจี้ได้ชิมไวน์สองขวดนั้นของเปตรุชชี่หรือเปล่าแต่ขอเดาว่าน่าจะยังไม่ได้ชิมทุกคนว่าไหมฮะ <laughs> แล้วก็ พูดถึงในส่วนของความ ร้าวฉานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทางสื่อก็ถามว่าแล้วคุณได้ทราบข่าวบ้างไหมล่ะวันสองวันมาเนี่ยทางโดวิซิโอโซ่ออกมาเปิดเผยว่าเขารู้สึกว่าเหมือนจะไม่พอใจตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณคุณสังเกตเห็นอาการเหล่านั้นบ้างไหมนะครับสื่อก็ถามมาประมาณนี้ เปตรุชชี่ก็บอกว่าแน่นอนนะครับว่าความเฉยชาของเขาทั้งคู่เนี่ยเขารู้มานานแล้วล่ะมันสังเกตได้มานานแล้วแต่ถ้าจะให้ตอบว่า ให้ตอบให้เข้าใจชัดเจนนะว่ามันมันคืออะไรกันแน่เนี่ยตรงนี้เปตรุชชี่มองว่า ยังไม่รู้นะฮะว่า มันมันคือสิ่งไหนที่แบบว่ามันเป็นความจริงที่สุดนะฮะ คือจะไปให้ชี้ชัดให้ไป แบบว่าโอเคน่าจะเป็นตรงนี้แหละเข้าใจชัดเจนเนี่ยเขาว่าเขาก็เลี่ยงตรงนี้ไว้นะครับแต่ก็พูดถึงอยู่นะฮะในในบุคลิกของทั้งสองคนนั่นแหละผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนร่วมวิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่าการที่บุคคลที่สามก็คือเปตรุชชี่ที่เขาพูดออกมาแบบนี้เนี่ย กับสิ่งที่โดวิซิโอโซ่พูดไปเมื่อวานเนี่ย มันมีส่วนใกล้เคียง ความเป็นจริงมากน้อยเพียงใดนี่ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ในการรับฟังของแต่ละคนแล้วกันเนาะ ในส่วนของโดวิซิโอโซ่กับจีจี้นะเปตรุชชี่มองว่า เขาเขาทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ทำงานด้วยกันมานานนะครับคือต่างคนต่างมีของอ่ะนะ ทีนี้บางสิ่งบางอย่างนักแข่งอย่างโดวิซิโอโซ่เนี่ยอาจจะร้องขอไป นะครับอาจจะเรียกร้องออกไปอย่างนี้ แต่มันก็มีหน้าที่ดูคาติหรือที่ จีจี้เนี่ยไม่สามารถให้ได้ จีจี้อาจจะต้องการให้รถแข่งเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่โดวิซิโอโซ่เนี่ยอาจจะแบบคนที่เป็นคนขับจริงอาจจะแบบว่าไม่ชอบหรือว่าอยากให้ไปอีกแนวทางหนึ่ง นะเปตรุชชี่ก็มองว่ามันมันก็อาจจะเป็นในส่วนนี้บ้างนะครับที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันอะไรทำนองนั้นแล้วก็นำมาสู่ความเฉยชาการไม่คุยกันในที่สุดซึ่งตรงนี้โดวิก็พูดเองนะฮะว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ลอเรนโซเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ค่อยได้คุยอะไรกันโดยเฉพาะในส่วนของ เอ่อการพัฒนาตัวแข่งอะไรทำนองนั้นพอมาคุยในปี สองพันสิบเก้า ก็กลายเป็นทะเลาะกันใหญ่อะไรทำนองนั้นนะใช่ไหมฮะ <coughs> ทีนี้เมื่อพูดถึงว่าแล้วจีจี้เนี่ย เขาเป็นคนที่เข้ามาในดูคาติเนี่ย เปตรุชชี่กลับชื่นชมนะฮะยกย่องอดีตกุนซือ คนนี้ว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับดูคาติเพราะว่า จีจี้เขาเข้ามาทำให้ดูคาติเนี่ยประสบความสำเร็จก้าวกระโดดเข้าไปในปี สองพันสิบห้า ทำไมต้องเป็น สองพันสิบห้า นะฮะ เดี๋ยวผมเท้าความให้ฟังนะครับ <coughs> จีจี้เนี่ยในปี สองพันสิบสาม ช่วงปลายปีเนี่ยก็มีข่าวลือมาสุดท้ายก็เซ็นสัญญา เรียกว่าชิ่งหนี Aprilia ที่อยู่มานมนานนะฮะเป็นบุคคลที่เรียกว่า Aprilia ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะให้จีจี้เนี่ยนำพาพวกเขาไปสู่จุดหมายปลายทางแต่จีจี้ก็ชิ่ง Aprilia นะฮะในในปลายปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ก็ย้ายเข้ามาปีแรกในดูคาติแน่นอนว่าปีแรกเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมากมายนัก แต่มาในปี สองพันสิบห้า นะครับในยุคนั้นก็คือมีเอียนโนเน่กับโดวิซิโอโซ่ อยู่ในทีมแล้วก็เรียกว่าเป็นนักแข่งดาวรุ่งของอิตาลีทั้งสองคนนะครับ ตรงนี้แหละเปตรุชชี่บอกว่า จี พี สิบห้า นะฮะมันเป็นเขาเรียกว่าตกผลึกของ จีจี้ คือเป็นผลงานของ จีจี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ ที่เขาได้ทำตรงนั้นนะมานะฮะ แล้วมันก็ทำให้ดูคาติดีผิดหูผิดตา ผิดหูผิดตาในขนาดไหนฮะทุกคน ก็คือการชนะเพียงครั้งเดียวในเวที MotoGP ของเอียนโนเน่จากดูคาติในปีนั้นเนี่ย ในรอบหลายปีมากนะครับที่ชนะ คิดดูขนาดว่าดูคาติเองมีนักแข่งที่สุดยอดอย่างวาเลนติโน รอสซี่เข้าไปอยู่ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ยังไม่สามารถชนะได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะฮะถูกไหม ดังนั้นก็คือตั้งแต่นู่นนะไล่ในยุคสโตเนอร์มานะครับเนี่ยก็คือมาสำเร็จ จากฝีมือของจีจี้และก็จากฝีมือของเอียนโนเน่นักบิดหมายเลขยี่สิบเก้า แต่พอมาในปี สองพันหก รถดูคาติก็ยังคงพละกำลังเนี่ยยังคงโอ้โหนะ ยังคงเหี้ยมโหดอยู่เช่นเดิม แต่กลายเป็นเอียนโนเน่ที่ดีกว่าโดวิในปี สองพันสิบห้า พอในปี สองพันสิบหก เอียนโนเน่ล้มบ่อย ในขณะที่โดวิซิโอโซ่เนี่ยดีขึ้นมากว่ามากกว่า ทางทีมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเอาโดวิซิโอโซ่ไว้แล้วก็ลอยแพเอียนโนเน่ไปในที่สุดจนได้ไปอยู่ใน ซูซูกิสองปีใช่ไหมครับแล้วก็ต้อนรับน้องใหม่เข้าสู่ทีมอย่างฮอเฮโรเรนโซสุดท้ายก็กลายมาเป็นไม้เหมือไม้เมากันกับโดวิซิโอโซ่ในเวลาต่อมานั่นแหละเนาะ ทีนี้เปตรุชชี่เลยมองว่านี่แหละจีจี้เนี่ยเปรียบดังปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับที่ทำให้ดูคาติกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งโดยเฉพาะในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ถึงขนาดว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกเลยนะครับคือชิงดำสนามสุดท้ายที่วาเลนเซียเห็นไหมฮะนั่นก็คือปีแรกแล้วก็ปีเดียวนั่นแหละหลังจากนั้นมาโดวิซิโอโซแม้ว่าจะเป็นรองแชมป์เนี่ยสิบแปด สิบเก้าเนี่ยแต่ก็ไม่ใกล้เคียงมาเก็ตเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ทีนี้เมื่อพูดถึงโดวิซิโอโซแล้วนะฮะว่า เขาความสัมพันธ์ระหว่างเขาเนี่ยเป็นยังไง นะฮะระหว่างเปตรุชชี่กับโดวิเนี่ย แน่นอนว่าโดวิเองก็เป็นนักแข่งที่อาจจะพูดน้อยต่อยหนักทุกคนว่าไหม บุคลิกไม่ได้เป็นคนร่าเริงไม่ได้เป็นคน friendly นะ อ่าแต่ออกออกแนวแบบว่าจะขรึมๆเงียบๆคล้ายๆจีจี้นั่นแหละดังนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจเลยที่ความเห็นของเปตรุชชี่ที่เขามองว่า ทั้งคู่เนี่ยก็จะมี character ที่เหมือนประมาณนี้แล้วมันก็จะไม่คุยกันที่แบบ บางทีเราไม่ทราบหรอกทุกคนเคยเป็นไหมล่ะแบบในชีวิตจริงในการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือบางทีมันเคืองเราหรือเปล่าไอ้คนนี้นะฮะมันโกรธอะไรเราหรือเปล่าแต่ความจริงไม่มีอะไรหรอกแต่บุคลิกมันมันนิ่งไงต่างคนต่างนิ่งไง นะฮะแต่สิ่งที่ทาง โดวิอาจจะรู้สึกเคืองๆกับเขานะแน่นอนอาจจะมีอะไรที่มันหมางใจกันอยู่บ้างเนี่ย สองสามครั้งที่ทั้งคู่ได้ประทะกันทุกคนจำได้ไหมฮะอย่าง ครั้งแรกที่มูเจโรปี สองพันสิบเก้า เป็นชัยชนะครั้งแรกของเปตรุชชี่ ที่แย่งแชมป์กันแย่งแชมป์สนามตอนนั้นก็มีทั้งมาร์คมาเกสมีทั้งโดวิมีทั้งเปตรุชชี่ที่ไล่เบียดบี้กันมาแล้วก็อาเล็กลินตามมาห่างๆนะฮะ สุดท้ายจังหวะช็อตนั้นก็คือทางเปตรุชชี่ก็เสียบโดวิไปแบบหวาดเสียวเลยแล้วก็ steal แชมป์ไปในที่สุด อันนั้นก็คือ แน่นอนนะฮะว่านั่นก็คือเป็นแผลแรกนะ แล้วก็แผลต่อมาก็คือที่อารากอนในปีนี้จำได้ไหมครับว่าช่วงที่โดวิโซโซกำลังดิ้นรนเพื่อที่เข้า คิว สอง เพราะว่าตอนนั้นเขาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ไงเหมือนโอกาสมาดี กลายเป็นว่าก็มีการเหมือนประมาณว่าจะ คุยกันจะทำเป็นแผนนะฮะว่าใช้ slipstream แต่คนที่ได้ประโยชน์กลับกลายเป็นเปตรุชชี่คนเดียวแล้วโดวิโซโซหลุดไปนะครับในตรงนั้นออกสตาร์ทไม่ดีไป เพราะว่า qualify มาไม่ดีก็เลยทำให้โดวิเนี่ยจะตีโพยตีพายแบบเคลี้ยงของเคลี้ยงอะไรทุกคนจำได้ไหมฮะดูโวยวายคือเราไม่เห็นอารมณ์นี้ของโดวิเนี่ย มาบ่อยนักนะครับแทบจะไม่เห็นเลยแต่นั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นออกหน้าสื่อนะฮะ แล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมทีมอย่างเปตรุชชี่ว่าแบบทำให้แผนเสียทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากอะไรอย่างนั้นงี้ ซึ่งเปตรุชชี่เองก็พูดในวันนี้นะฮะในการให้สัมภาษณ์เนี่ยก็บอกว่าก็เสียใจนะฮะกับ moment นั้นที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ยังคงยกย่องโดวิโซโซเช่นเดิมนะครับว่ายังคงเป็นนักแข่งที่เยี่ยมยอดที่สุดที่เขาได้ลงแข่งด้วย นะฮะ นั่นก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าแน่นอนแล้วว่ามันทุกคนก็ต้องผลักดันตัวเองแหละแม้ว่าจะอยู่ในทีมเดียวกันเปตรุชชี่ก็ให้เหตุผลมาอย่างนี้นะฮะ ถ้าโอกาสมันมาแล้วก็คงจะต้องก้าวไปข้างหน้าให้มันมากที่สุดอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ประโยคนึงที่โดวิโซโซมักจะพูดกับทางเปตรุชชี่บ่อย คือมันก็เชื่อมโยงมาจากการที่ถูกตั้งคำถามนั่นแหละว่า เอ่อเขาถามเปตรุชชี่ไปว่า ระหว่างตัวรถเนี่ยมันมันตัวรถแข่งแน่นอนว่าทุกคนจะ ทราบกันเป็นอย่างดีว่าว่าดูคาติเนี่ยพละกำลังเครื่องยนต์นี่แรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามหาศาลเลยเนี่ย ความสำเร็จที่เกิดขึ้นขึ้นเนี่ยของดูคาติคุณมองว่ามันอยู่ที่ตัวรถหรือว่านักแข่งเปตรุชชี่ก็ยอมรับนะครับว่า แน่นอนว่า รถแข่งก็คงจะต้องถูกพูด ถูกให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะฮะว่ามัน มันก็มีพละกำลังที่มันเหนือกว่ากว่าคนค่ายอื่นเขาจริงๆนั่นแหละ ยิ่งมาเจอโดวิโซโซพูดนะฮะ กับประโยคนี้ผม รู้สึกว่าติดติดอกติดใจนะครับที่พูดออกมาอย่างเงี้ยนะ ก็คือโดวิบอกว่าเนี่ยเปตรุชชี่เนี่ยถ้านายชนะนะ ถ้านายชนะเนี่ยความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับดูคาติเนี่ย นายไม่ได้ชนะหรอก แต่สิ่งที่ชนะคือรถแข่งต่างหากคือดูคาติต่างหาก นายไม่ใช่ผู้ชนะ คือฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเปตรุชชี่บอกว่ามันก็มีสองอารมณ์ อารมณ์แรกก็คือมันก็รู้สึกห่อเหี่ยวใจนะฮะ อ่ารู้สึกห่อเหี่ยวใจจริงๆผมว่าใครฟัง ก็คงจะรู้สึกห่อเหี่ยวใจนะผมฟังเองผมยังรู้สึกเลย แล้วก็อีกอารมณ์หนึ่งเปตรุชชี่บอกว่ามันก็เหมือนเป็นการเรียกว่า ผลักให้มันมีแรงผลักดันนะฟังแล้วมันฮึกเหิมนะฮะทีนี้เราลองลองกลับมาที่ตัวเราดูที่สมมุติว่าเราเป็นนักแข่งเนี่ย แล้วเราชนะ แล้วเราชนะแล้วมีคนมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยที่นายชนะเนี่ยเพราะว่านายนายไม่ได้ชนะหรอกเพราะรถแข่ง คือถ้าเกิดว่าพูดภาษาชาวบ้านชาวช่องให้เข้าใจง่ายๆหน่อยคือผมหมายว่า ก็เพราะว่านายขับรถที่มันดีนายถึงชนะไงถ้าเป็นนายไปขับคันอื่นนายไม่ชนะหรอกเออนายชนะเพราะรถมากกว่า หรือจะเป็นในวงเล็บมากไปกว่านั้นก็คือ นายอาจจะไม่ได้เจ๋งที่สุดหรอกแต่นายได้รถที่เจ๋งนายถึงชนะเฉยๆหรอกอะไรทำนองนั้นนะฮะมันก็นะใช้วิจารณญาณตรงนี้ในในการรับชม แล้วก็พูดถึงในส่วนของจีจี้กลับมาบ้านนะครับว่า สถานการณ์ที่มันตึงเครียดเนี่ย แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกของทั้งโดวิทั้งจีจี้เนี่ยมันมัน ไม่ค่อย friendly ทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงตัวเขาเองเปตรุชชี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้วิธีเหมือนโดวิโซโซนะ คือถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่รู้สึกว่าขุ่นข้องหมองใจเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะแบบว่าทำตัวให้มันเหมือนว่า คลี่คลายปัญหานั้นนะครับไม่ใช่ว่าที่จะมากับฟัดกับเฟียดหรืออะไรใส่กันอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่ชอบที่จะให้บรรยากาศมันตึงเครียดมันอึมครึมในในในส่วนของพิษตรงนั้นนะฮะ คือทุกคนต่างมุ่งมั่นทำงานก็จริงเนี่ยก็ต้องก็ต้องพูดต้องคุยต้องอะไรกันบ้าง ก็แน่นอนนะว่าเปตรุชชี่เองก็ อาจจะเป็นนักแข่งที่มีอารมณ์ขันอยู่นะจริงๆคือถ้าเอายกไปเทียบกับกับโดวิโซโซนะ ผมก็เลยว่าโอเคแหละเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเขาออกจะกล่าวชมทางจีจี้ด้วยซ้ำนะฮะ แม้ว่าเขาจะโดนลอยแพระหกระเหินมาอยู่ KTM เนี่ยก็ตามใช่ไหมครับ เขาก็พูดถึงในส่วนของการการคุยกันการร้องขอกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งซึ่งกันและกันนะฮะระหว่างนักแข่งขอทีมทีมขอนักแข่งเนี่ย เขาก็ยกไปประเด็นตัวเขานะครับว่า เขาก็เคยโดนขอนะครับโดนดูคาติเนี่ยเข้ามาคุยว่า อยากจะให้ตัวเขาไปใน World Superbike ก็คือแผนการทำทีมเนี่ยเขาจะไม่เอาโดเอ่อเขาจะไม่เอาเปตรุชชี่เนี่ยไว้ในในใน MotoGP แล้ว แต่ก็ยังจะสนับสนุนอยู่โดยจะเอาขึ้นไปผมไม่รู้จะเอาไปขึ้นไปแทนใครนะฮะในตอนนั้นนะอืม อาจจะเป็นตำแหน่งที่สกอตเรดดิ้งนั่งอยู่ในตอนนี้นั่นแหละ ซึ่งก็ขอร้องมาตรงนี้ซึ่งเปตรุชชี่เขาก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องลงแข่ง MotoGP เท่านั้นเพราะว่านี่คือเส้นทางนี่คือชีวิตจิตใจของเขาเขาจะให้เขาไปแข่งที่อื่นเขา retire ดีกว่าเขาไม่แข่งดีกว่า เขาก็เลยขอกลับไปบ้าง ขอจากทาง Ducati ว่าโอเคแหละงั้นผมขอคุณไปบ้างว่า ผมขอพิสูจน์ตัวเองได้ไหมขอเวลาให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะ Ducati ก็บอกว่าโอเคถ้านายเจ๋งพอนายต้องทำอะไรนะ นายต้องแสดงให้พวกเรารู้นะว่านายนายนายเจ๋งพอนาย อยากจะอยู่ในตรงนี้อยากจะรักษาเก้าอี้ได้ผมเข้าใจว่าก็น่าจะประมาณสัญญาฉบับแรกกำลังจะ หมดลงนะฮะกำลังจะต่อเนี่ยมันก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมาซึ่งเปตรุชชี่ก็บอกว่าหลายครั้งหลายคราวเขาก็พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จนะครับมันจนมันก็เลยส่งผลให้ได้สัญญาฉบับที่สองมานั่นแหละถูกไหมทุกคน ทีนี้คงจะยกไปเปรียบเทียบกับโดวิซิโอโซ่นั่นแหละนะฮะว่ามันก็มีการขอกันแน่นอนว่าการทำทีมเนี่ยมันก็มีส่วนของนักแข่งและก็ส่วนของกุนซือกุนซืออาจจะขอนักแข่งตรงนี้นักแข่งอาจจะขอกุนซือตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่าในกรณีของ โดวิกับจีจี้เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่ามันหาจุดกึ่งกลางกันไม่ได้เจอ มันก็เลยทำให้เกิดความบาดหมางผมว่าความหมายของเปตรุชชี่น่าจะประมาณนั้นนะฮะ แต่ทีนี้ถามว่าเขาโกรธดูคาติไหมเขารู้สึกว่าเขาโดนคุกคามโดนขู่โดนอะไรไหมที่บอกมาแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกนะฮะกลับขอบคุณดูคาติด้วยซ้ำนะครับที่โอเคเปิดโอกาสให้มีโอกาสได้ไปเจอกับรถแข่งที่สุดยอดซึ่งเขาก็หมายถึง อาร์ ซี สิบหก ของทาง KTM นั่นเองนะครับ แล้วยิ่งมารู้ว่า KTM ในปีที่แล้วก้าวกระโดดมาขนาดนี้ทุกคนประจักษ์ด้วยสายตาแบบไม่ต้องสืบเยอะแยะนะว่า ชนะถึงสามครั้งด้วยนักแข่งแค่สองคนนะฮะโอลิเวล่าเนี่ยชนะคนเดียวสองสนามเลยเนี่ย แล้วก็มีโพเดียมรวมกันทั้งทีมเนี่ย แปดครั้งโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะแล้ว KTM เนี่ยเขาใช้ รถแข่งสเปคเดียวกันทั้งสองทีมทั้งทีมหลักทีมรองทุกคน ดังนั้นเปตรุชชี่ก็เลยอุ่นใจเลยสบายสบายใจนิดหน่อยว่าเฮ้ยโอเคแหละคิดว่าจับแต่ตัว จี พี ตระกูล จี พี แรงๆของ Ducati มาสี่ฤดูกาลเนี่ย ทีมโรงงานสองทีมพราแม็กสองเนี่ย เอ KTM จะไหวหรือเปล่านี่คง คง สบายใจได้แล้วนะฮะ ทีนี้เมื่อพูดถึงในส่วนของ พูดถึงในส่วนของเขากับ KTM เนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ย มันก็มีข่าวจาก Aprilia ไงนะฮะสื่อก็ถามว่าเอาแล้ว คุณทำไมถึงตัดสินใจไป KTM นะครับแล้ว Aprilia ล่ะตอนนั้นมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ย เขาก็บอกว่า Aprilia คุยกับเขาบ่อย แมสซิโมริโวล่าเนี่ยก็คุยนะครับถาม คืออยากได้อยากได้ตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีม คือแผนของแมสซิโมริโวล่า big boss ของ Aprilia เนี่ยก็คือจะต้องมีนักแข่งอิตาลียืนยืนอยู่ในทีมหนึ่งคน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทาง big boss ของ Aprilia ก็ ยังคงบอกเสมอนะฮะว่าเฝ้ารอเยนโนเน่ คือตอนนั้นเยนโนเน่ยังอยู่ในการอุทธรณ์ยังอยู่ในการยื่นเอกสารต่อสู้กันอยู่ว่า จะยื่นอุทธรณ์สำเร็จหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จเนาะ แล้วเปตรุชชี่เขาก็ยังร้องรังรอๆอยู่ใจหนึ่งก็คือเหมือนประมาณว่าเกรงใจอะนะฮะเกรงใจเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมชาตินะครับนั่นก็คือเอียนโนเน่เนี่ยอยากจะให้มันถึงที่สุดก่อน ครั้นจะจะไป Aprilia ทันทีมันไปได้ไง ก็ประเด็นนี้ก็ก็เรียกว่าแมนแมนดี ทีนี้ KTM ก็ พอได้คุยได้อะไรนะครับได้คุยรายละเอียดกันปุ๊บ มันก็กดดันเขานะคือถ้าเขาไม่เซ็นไม่อะไรกับ KTM นั้นเขาก็จะไม่มีพื้นที่อยู่เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาต้องการที่จะ อยู่ในเส้นทางของ MotoGP ต่อไปถ้าไม่ได้แข่ง MotoGP เขาเนี่ยถึงขั้นบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว ดูคติจะให้ผมไป World Superbike ผมยังไม่ไปเลยผมต้อง MotoGP เท่านั้น ดังนั้นสุดท้ายก็เลยอ่ะโอเคละกลัวไม่ได้อยู่แล้วมั้ง <laughs> ก็เลยไป KTM นะฮะแต่พอไปเสร็จปุ๊บแล้วกลายเป็นว่า KTM ฟอร์มดีขึ้นมาซะงั้นเนี่ยแบบโอ้โหตอนแรกก็คงจะมีเสียวๆอยู่เหมือนกันแหละเนาะแต่คราวนี้ก็คงจะไม่เสียวแล้วคงจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วโอ้โหได้รถแรงนะในในในปีหน้านะหมายถึงในตอนนั้นนะนะซึ่งมันก็คือปีนี้แหละ อ่ะนะครับนั่นนั่นก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจมา ระหว่างเขากับกับโดวิโซโซเขาก็ยังคงบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรหมางใจกันหรอกนะฮะหมายถึงในส่วนของตัวเขาเนี่ย เมื่อถูกถามว่าจะไปซ้อมรถวิบากกับอดีตผู้ร่วมทีมคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าแน่นอนนะฮะตอนที่เขายังเป็น teammate กันอยู่เนี่ยเขาไปกันบ่อยไง ทางเปตรุชชี่ก็บอกว่ายังอยากจะไปอยู่นะฮะอยากจะไปเห็นว่าโดวิเขาไปถึงไหนแล้วในตอนนี้ใช่ไหมฮะความเป็นไป แต่ก่อนที่จะไปแจมกับเขาเนี่ยผมคงจะต้องฝึกซ้อมของผมอยู่พอสมควรอยู่นิดนึงละอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะ แต่ก็เลยบอกว่าเห็นโดวิเขาบอกผมว่าเขาจะอาจจะลงแข่งในรายการนานาชาติอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะรายการวิบากนะแน่นอนว่า เปตรุชชี่ก็ยกย่องโดวิโซโซว่าเป็น professional นะเป็นมืออาชีพในส่วนของ track ฝุ่นอยู่พอสมควร ดังนั้นก็น่าจะเบนเข็มไปตรงนั้นแต่เขาก็ทิ้งท้ายไว้นะว่ายังปรารถนาที่จะเห็นอดีตเพื่อนร่วมทีมคนนี้นะ กลับมาแข่ง MotoGP อีกครั้งมี เก้าอี้ให้ได้นั่งในทีมใดทีมหนึ่งในเร็ววันในเร็วที่สุดว่ากันประมาณนั้นใช่ไหมครับโอเคฮะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่บุคคลที่สามที่อยู่ระหว่างความบาดหมางของโดวิซิโอโซ่แล้วก็จีจี้ดารินยาเนี่ยให้ความเห็น นะฮะ ซึ่งฟังคำพูดของเปตรุชชี่ก็น่าจะพอจะเห็นความจริงเขาลางบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะว่ามันน่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นร้อนที่เราคุยกันในเมื่อวานนี้นะทุกคนโอเคนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับ